สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับสินเชื่อมิจฉาชีพ สินเชื่อออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขป้องกันนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันเหมือนเดิมนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอมาตอบคำถามนะครับออของพี่ท่านหนึ่งนะครับผมนะผมได้อ่านคอมเมนต์ดูนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับนะจะได้ตอบให้คลายสงสัยนะครับผมก็คำถามมีอยู่ว่านะครับนะฮะ สมมุติว่าเรารวมตัวกัน ยี่สิบถึงสี่สิบ คนแล้วไปกู้พวกมันเนี่ยนะฮะแล้วมันก็ให้เงินเรามาเนี่ย ถ้าเราเอามาแบ่งกันเนี่ยเราจะเข้าข่าย โกงไหมครับนะฮะ อันนี้ก็มาขอตอบคำถามนี้นะครับผมนะว่าเราจะเข้าข่ายโกงมันไหมแล้วก็เราจะผิดกฎหมายไหมนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูว่า ไอตอนที่เราไปกู้หนี้ยืมสินมันมาเนี่ยแล้วสมมุติว่าเอ่อเราจ่ายไม่ทันเราไม่มีจ่ายนะครับนะเพราะว่ามันโกงเราด้านเรื่องเวลานะครับนะที่โฆษณา เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับที่เราได้เจอกันนะแทบทุกๆแอปทั้งพวกฉับไวแมวเหมียวสินเชื่อเอ่อกู้ให้ดีๆสินเชื่อที่มีน้ำใจกู้ไม่หยุดซูเปอร์วอลเล็ตอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอยู่ดีๆมันมาทวงเราภายในเจ็ดวัน อ้าวถึงก็ช็อกเลยแต่ละคนนะครับ ไม่รู้เลยอยู่ดีๆมาทวงเราเจ็ดวันนะครับอันนี้ก็ สรุปได้นะครับว่ามันคือมิจฉาชีพนะครับนะฮะก็ผมก็เลยชวนใครหลายๆคนเนี่ยนะครับบิดนะครับไม่ต้องจ่ายนะครับ ยิ่งจ่ายยิ่งแย่นะครับ ทุกๆคนเคยเจอมาเหตุการณ์พวกนี้เจอมากันหมดนะครับนะเยอะด้วยนะครับ พอจ่ายไปแล้วเนี่ยเออไอเราคิดว่าจบไปแล้วเออลบแอปที่ไหนได้อีกสักห้านาทีสิบนาทีโผล่เข้ามาใหม่นะครับดันเยอะกว่าเดิมอีกหลายๆแอปนะฮะ ซึ่งก็มีคำถามนี้แหละเดี๋ยวผมได้มาตอบคำถามนะครับนะ พอมันพอเราไม่ได้จ่ายมันเนี่ยมันก็ข่มขู่หมดนะครับนะข่มขู่ประจงประจานทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะครับเอารูปเราไปตัดต่อนะครับพวกเฟซอวตารอะไรพวกเนี้ยเอาไปประจานทางเฟซนะครับผมแล้วก็ โทรข่มขู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปเผาบ้านนะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จะส่งคนลงพื้นที่ แล้วก็อีกเรื่องนึง จะส่งเอกสารทางศาลมานะครับนะจะทำให้เครดิตเราเสียนะครับ ซึ่งผมตอบได้เลยว่า ไอการที่เราจะรวมตัวกันเนี่ยที่พี่เขาถามเนี่ยยี่สิบ สี่สิบคนเนี่ยนะครับ กู้มันมาเนี่ยแล้วเราได้เงินเนี่ย แล้วบิดเลยเราไม่จ่ายมันเลย นะครับถามว่าเราเข้าข่ายโกงไหมผมถ้าเอาส่วนตัวผมนะเฮ้ นะครับ ถ้าโกงเนี่ย คุณก็ไปแจ้งความสิครับนะให้มันไปแจ้งความ ให้มันส่งหมายศาลมานะครับ บริษัทมันเรายังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีประสบการณ์กันมาแล้วนะครับนะจากที่เราได้เรียนรู้กันมาเนี่ยแล้วเราพอพอเวลาเรารับสายมันเนี่ยแต่ละคนบอกว่า ก็ก็มาสิก็นัดเจอกันที่สภ.ก็ได้สถานีตำรวจก็ได้ แล้วมันก็จะพูดว่าอะไรกันกู้ที่แอปจ่ายที่แอปทำไมต้องให้ไปจ่ายที่สภ.พวกเราก็เลยย้อนถามว่าเอาทำไมล่ะ คุณผิดกฎหมายเหรอ คุณเป็นบริษัทสินเชื่อนอกระบบเหรอทำไมคุณถึงไม่มาสภ.ทำไมคุณถึงไม่กล้ามาเจอเราเพราะเรายินดีที่จะจ่ายอยู่แล้วถ้าคุณถูกกฎหมาย นะ คุณก็ส่งหมายศาลมาสินะครับทำไมไม่มีเลยนะครับ นะที่น้องๆพี่ๆหลายคนนี่กังวลมากโอ้โหมันจะส่งเอกสารมาถึงบ้านเราไหมมันจะส่งมาที่ทำงานเราไหมโอ้ไอ้กูก็กลัวจะเสียชื่อเสียงหาเอ้ยโดนหนี้นอกระบบนู่นนี่นั่นนะครับ บิดสิครับนะ ที่พี่เขาถามเนี่ยว่าเข้าข่ายโกงไหมเฮ้ยถ้าโกงก็แจ้งตำรวจจับเรานะครับ นี่ขนาดมันเรานัดมาที่สภ.นัดมาเคลียร์เงินกันมันยังไม่กล้ามาเลยอ่ะ นะ เป็นอะไรเหรอเป็นมิจฉาชีพเหรอหรือยังไง ถ้าคุณถูกกฎหมายอ่ะคุณมาเลยนะครับ เราไม่เข้าข่ายว่าโกงนะครับนะ นะครับตอบตรงนี้เลยนะครับนะ ไม่เชื่อคุณก็ท้ามันสิครับนะ มาเจอกันที่สภ.หน่อยถ้าคุณถูกกฎหมายเนี่ยคุณมาแจ้งความจับเราเลย เออ ก็เราเอาเงินเข้ามาเนี่ยเรากู้ไปมาเอ่อกู้เข้ามาเนี่ย เออก็คุณถูกกฎหมายคุณก็มาสิครับนะมาแจ้งจับเราสิครับนะ ซึ่งผมก็อยากเห็นหน้าเหลือเกินคนที่มาแจ้งจับเนี่ย ใครที่มันเป็นอยู่ในแอปนั้นใครที่เป็นพนักงานในแอปนั้นๆเนี่ย นะอยากเจอนะครับ นะสรุปแล้วเนี่ยไอการที่เรารวมตัวกันกู้หนี้ยืมสินพวกมันมาเนี่ยแล้วเราไม่จ่ายชิ่งหนี แบ่งเงินกันอย่างงู้นอย่างนี้ถามว่า มนุษยธรรมอ่ะ ของตัวเราเองอ่ะเออมันมันก็ไม่ดีนิดๆนะ อันนี้ผมผมพูดในความรู้สึกของผมนะเอ๊ะไม่ดีนิดๆนะ และสิ่งที่มันทำกับเราอ่ะนะสิ่งที่มันทำกับเราอ่ะ สินเชื่อถูกกฎหมายแล้วแบบเนี้ยนะโกงด้านเรื่องเวลานะครับแฮกข้อมูลเรามือถือมือถืออย่างนี้ นะข่มขู่ประจงประจานนู่นนี่นั่นข่มขู่ทั้งครอบครัวทั้งญาติพี่น้องเราให้แตกกระเจิงหมดนะครับ นะ มันก็เป็นสิ่งที่ สมควร ที่เราต้องทำแบบนี้นะครับแต่ผมไม่ได้สนับสนุนนะที่ต้องเออเข้าไปยุ่งอะไรวุ่นวายกับพวกมัน แต่ผมแค่บอกว่าถ้าเราอยู่ในวังวนแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรายังจ่ายอยู่ ชีวิตเราก็จบ